สวัสดีครับ วันนี้มารีวิวนะครับ Honda นะครับ Zoomer X นะครับผม สภาพสวยนะครับ สีขาวล้อแม็กนะครับ สวยสะอาดมาก ไมล์น้อยนะครับผม รถบ้านไม่ค่อยได้ใช้งานนะครับ ชุดสีสวยเลย ไม่มีล้มไม่มีชนนะครับ เดิมๆ ท่อเดิมๆนะครับ ล้อยางดอกหนาๆเลย สะอาดมากคันนี้ กิบๆเลยนะครับผม ดูไมล์นะครับ ไมล์คันนี้อยู่ ห้าพันสามร้อย โลนะครับผม นุ่มๆเลยนะครับ เหมือนใหม่นะครับคันนี้ มีตำหนิตรงบังโคลนนิดหน่อยนะครับ รอยใช้งาน ขีดข่วนทั่วไปนะครับ หารถใช้งานคันนี้นะครับ เหมาะเลยนะครับผม เครื่องข้างเดิมๆทุกอย่างนะครับ เงียบมาก น็อตยังสะอาดอยู่เลยครับ คันนี้นะครับผมเปิดขายนะครับ อยู่ที่ สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทนะครับ มีพร้อมเล่มเอกสารครบนะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ติดต่อมาด้านบนได้เลยครับ